ครับวันนี้เรามาทำ BM E60 นะครับรีโมทเดิมลูกค้าเสียกดใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับกดไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวดูรีโมทตัวใหม่ที่เราโปรแกรมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเรามา test ระบบดูครับ ล็อกครับ ตัวนี้ปลดล็อกครับ ระบบรีโมทใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเรามา test ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ดูครับ เสียบกุญแจนะครับบิด on สตาร์ทครับ รถสตาร์ทติดนะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบรีโมทด้านในรถอีกทีนะครับ ล็อก ปลดล็อก ระบบใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่มรีโมทหายหมดโทรมาครับ 089 995 3363 บริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ